สบายดีจ้าสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้พักเวียกเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นวันจันทร์เป็นวันพ่อเนาะ เป็นปกติก็พักวันจันทร์แหละเลย วันที่5ถึงวัน จันทร์ ก็เลยเพิ่นมาพักให้วันค้านเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่ออเดอร์เข้าหลายเมื่อคืนนี่ หัวจนปิ้นลิดพี่น้อง <laughs> ออเดอร์เข้าหลาย พักเวียก เดือนหนึ่งเพิ่นให้พัก 4เทื่อเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานก็ เมื่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่น้องเกดสิมีเครื่อง เฮ็ดอันหยัง เอื้อยฮักหรืออ้ายฮักแหละเพิ่นเอาให้ เสื้อผ้าเด้อพี่น้อง
คนร่วมงาน
คนเฮ็ดงานนำเดียวหั้นแหละ แต่เพิ่นเป็นอ้าย เพิ่นก็บ่แม่นคนไทยดอกเพิ่นเป็น หยังกัมพูชา เป็นกัมพูชาแต่ว่าเพิ่นอยู่เมืองไทยโดนแล้ว พรเกตนอนเด้อพี่น้อง เพิ่นอยู่เมืองไทยโดนแล้วได้20ปลายปีแล้วเพิ่นเว้าภาษาไทย ละเอียดเลยเพราะ เว้าภาษาไทยชัดเนาะ ก็ได้เสื้อผ้าเพิ่นเอาให้ แม่เกดก็ยังบ่ได้ออกมาเลือกเบิ่ง กำลังสิออกมาเบิ่งพี่น้อง มีหยังแน่ มีเสื้อบ่เป็นตานุ่งบ่บ่เป็นตานุ่ง เว้าเสื้อใหม่เพิ่นเว้าให้ พี่น้อง เสื้อเพิ่นเฮ็ดของเพิ่น อ่านดูลิ้น อ่านว่าจั่งใด พี่น้อง
โคมอำนวยวิ
ภาษาเขมรเด้อนี่เด้อ
ภาษาไทยเขมรว่า
ภาษาไทยบ่โอ้
ใส่มาเบิ่งใหม่ดูอ่านใหม่ดู โขน จำนวย จิต โขน
เสื้อยืดเด้อพี่น้องแม่น้องเกดนุ่งได้
เสื้อยืด อันนี้ก็เสื้อยืด
อันนี้เสื้อสุภาพ
เสื้อสุภาพ ว้าว
เพิ่นเอาให้นุ่ง เพราะว่าแม่น้องเกดก็บ่ได้เอาเครื่องมาหลายเนาะเอาเครื่องประมาณ 2-3 ชุดมา
เพิ่นอีโตนเพิ่นก็เลยเอาให้
เพิ่นอีตน เพิ่นอีดูสงสารเห็นแต่แม่น้องเกดนุ่งเครื่องเก่าอะนะจะได้นุ่งแล้วนุ่งแล้ว ก็เลย
นุ่งแล้วนุ่งอีกจังหน่อยนุ่งแล้วนุ่งอีก
นุ่งแล้วนุ่งอีกเลยก็ เพิ่นก็เลยเอาให้ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง งามเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบใจเอื้อยเพิ่นอ้ายเพิ่นให้เฮ็ดงานนำเดียวเขาเลย เสื้อผ้าหนู เสื้อยืด เพราะว่าเพิ่นตะกี้เพิ่นน่ะจ่อยนะเพิ่นเว้ามา ตะกี้เพิ่นนุ่งได้เสื้อที่เพิ่นจ่อยเดี๋ยวนี้หาเพิ่นอ้วน เพิ่นอ้วนน้ำหนักของเพิ่นหาเท่าใด80 โล เพิ่นอ้วนแล้วเพิ่นนุ่งบ่ได้เพิ่นเลยเก็บให้แม่น้องเกดนุ่ง เป็นตัวงามพี่น้อง แม่น้องเกดก็ไปซื้อไปเมื่อนั้นไปตลาดนัดก็ซื้อเสื้อ เท่าใด3 ตัว 100แม่น้องเกดซื้อ เสื้อ พอน้องเกดซื้อส่งก็ซื้อกางเกงนั่นแหละพี่น้องโตเท่าใด ตัวละ49 บาทเนาะ เพิ่นซื้อค่ะ ส่งแขนยาว49 บาท งามบ่พี่น้อง แม่น้องเกดนุ่งได้พอดีแม่น้องเกดก็อ้วนละ นี่เป็นเสื้อยืดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ให้พ่อน้องเกดนั่นนี่ตัวนี้ ลิ้น พ่อน้องเกดนุ่งตัวนี้ ปั่นกันนุ่งสองคนเฮา มีเสื้อตัวงามพี่น้อง งามงามงาม คนเฮ็ดงานเดียว มีแต่ตัวงามพี่น้อง อันนี้เลย เสื้อยืดเด้อพี่น้อง หลายตัวอยู่เด้อพี่น้อง10 ปลายตัวพุ่นแหละ ตัวงาม สีดำกับสีขาวหลายเนาะ โอ้เสื้อนี่ ลายแบบนี้ก็มี <laughs> โอนาเกตนุ่ง เสื้อผู้ชาย หมดเลยพี่น้อง มีแต่สีขาวกับสีดำ เสื้อ <laughs> สีดำกับสีขาวพี่น้อง นี่ หลายโตได้พี่น้อง ถ้าซื้อก็เบิดหลายพันเติบได้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 เพิ่นให้ 17 โตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือเบิดเด้อพี่น้อง ว้า 17 โต ซ้ำสีน้องแม่น้องเกด 17 โตพี่น้อง เอาตัวใดกับ น้องกับบ่หลายดอกแม่เกดเอาเว้นพี่น้องเอ้ย ไอ้เพิ่นเอาเมื่อบานเอาเมื่อน้องอยู่บ้านพี่น้อง เครื่องตัวเก่านั่นแหละ ไปซื้อเสื้อผ้าพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นใจดีเพิ่นก็เอาให้จังซี่แหละ แม่น้องเกดเคยมาทำงานเนี่ยแถวอยุธยากะบ่ได้ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้า ผู้ใดเพิ่นอีดูสงสารเพิ่นเก็บให้เก็บให้เก็บให้เสื้อผ้าพี่น้องเกด คันซื้อก็ซื้อตัวบ่ได้แพงแม่น้องเกดซื้อแบบเครื่องมือสองแบบตัวละ50 บาท 60 บาทน้อง แม่น้องเกดน้องสูงสุดก็100พี่น้องคือเสื้ออันนี้ก็100เลยแม่น้องเกดซื้อแต่โดนแล้ว บ่เคยซื้อเครื่องแพงจักเทื่อ สิได้เงินเพื่อสิได้เงินมา แสนลำบากเอ้ย หมู่ตอบหมู่ย้ำหมู่ด่าอีกจักจะใด เพื่อสิได้เงินค่ะ สิได้ ประหยัดอยู่ประหยัดกินพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แม่น้องเกดกับศิลาไปเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดได้จ้า คลิปนี้ก็สบายดี แม่น้องเกดได้ดีใจได้เสื้อ บ๊ายบาย